ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พิธาเห็นแย้งทักษิณชี้ขณะนี้วิกฤตหนักกว่าต้มยำกุ้ง วันรัฐบาลจ่ายยาผิดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่ข่าวที่ออกมาข้อมูลนะครับในเรื่องของการเมืองในการลงพื้นที่นะครับที่จังหวัดนะครับเชียงใหม่ ก็เป็นพื้นเป็นประเด็นที่ออกมาและมีคนหลายคนจับจ้องจับตา เพราะอย่างที่บอกว่าคุณเศรษฐาเองก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับ คุณทักษิณเองก็เป็นอดีตนายกที่มีชื่อเสียงและคนให้การสนับสนุน ซึ่งแน่นอนครับล่าสุดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็เป็นคนที่ประชาชนให้ความไว้วางใจมากที่สุดได้รับการเลือกมาทั้งหมด สิบสี่ ล้านเสียง ซึ่งแน่นอนครับกระแสต่างๆที่ออกมาแล้ววันนี้สามคนมาจะมาที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมๆกันและมา ช่วงเวลาใกล้เคียงกันทั้งหมดมันก็จึงเป็นประเด็นและเป็นการที่จับตามองว่าเอ๊ะนะครับการมาครั้งนี้เป็นการวัดพลังกันหรือเปล่าหรืออะไรกันหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกและผมย้ำว่าวันนี้ประชาชนนะครับก็คงจะได้รับข้อมูลและข่าวสารก็คงจะต้องตัดสินใจกันเอาเอง ว่าใครที่มาแล้วทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน หรือใครมาแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชน หรือใครมาแล้วไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองตรงนี้ ทุกคนต้องเป็นคนตัดสินใจเองตามข้อมูลข่าวสารที่หลายๆคนหาได้อยู่แล้ว และแน่นอนครับว่าย้ำนะครับว่าช่องผมนะครับหลายๆคนบอกว่าให้ผมเนี่ยนะครับนำเสนอข้อมูลในหลายด้านข้อมูลเป็นกลางผมก็ต้องบอกก่อนว่าช่องผมในการนำเสนอผมไม่ใช่ช่องข่าว ในการนำเสนอผมผมจะหยิบประเด็นไหนข่าวไหนมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์นะครับมาสปอยตามสไตล์ของผมเอง ผมจะหยิบข่าวนั้นมา เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องบอกว่าให้ผมนะครับเอาข่าวนั้นมามานำเสนอข่าวนั้นข่าวนี้นะครับเพราะอะไรครับผมนำเสนอข่าวหรือผมนำเสนอคอนเทนต์ตามที่ผมอยากจะนำเสนอ ผมไม่ได้อยากจะนำเสนอนะครับตามที่คุณอยากให้ผมนำเสนอ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครอยากจะฟังผมนำเสนอในสไตล์ผมก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกที่จะฟังอะไรก็ได้ ไม่ฟังอะไรก็ได้นะครับ ล่าสุดนี้นะครับเมื่อมีการไปลงในพื้นที่ก็ต้องมีการไปสัมภาษณ์เป็นเรื่องปกตินักข่าวก็ต้องไปสัมภาษณ์นะไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์คุณทักษิณไม่สัมภาษณ์คุณ เศรษฐาหรือไม่สัมภาษณ์คุณพิธาซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้นะครับมีการไปสัมภาษณ์คุณทักษิณแล้วคุณทักษิณเนี่ยชี้ว่าขณะนี้นะครับ สถานการณ์หนักกว่าต้มยำกุ้งและเห็นใจคุณเศรษฐาซึ่งแน่นอนครับพอเรื่องนี้ก็ต้องมีการนักข่าวก็ต้องไปถามคุณพิธาเมื่อนะครับทำการสัมภาษณ์คุณพิธาซึ่งคุณพิธาก็ได้เห็นแย้งแบบนี้ครับพิธานะครับเห็นแย้งทักษิณเนี่ยชี้ขณะนี้วิกฤตหนักกว่าต้มยำกุ้งวันรัฐบาลจ่ายยาผิด พิธาเห็นแย้งทักษิณชี้ขณะนี้วิกฤตหนักกว่าต้มยำกุ้งหวั่นรัฐบาลจ่ายยาผิดอย่ามองแค่ จี ดี พี นะครับจนละเลยความเหลื่อมล้ำแนะออกโรดแมปเพื่อถกได้นะครับมากกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่นายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่าวิกฤตของประเทศในตอนนี้หนักกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ สองห้าสี่ศูนย์ จะเป็นตัวเร่งให้รัฐบาลเร่งผลักดันโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเร็วขึ้นหรือไม่ทั้งที่ยังไม่มีที่มาของเงินที่ชัดเจนนะครับนายพิธากล่าวว่าคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีมีหลายระดับนะครับตั้งแต่นะครับเศรษฐกิจซึมจนถึงเศรษฐกิจแบบวิกฤตเช่นเหตุการณ์ต้มยำกุ้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือวิกฤตโควิดมีนิยามวิกฤตเหล่านี้ในระดับสากลอยู่เพราะวิกฤตเศรษฐกิจและการเงินเกี่ยวข้องกันทั่วโลกอยู่แล้วแล้วจะมีนิยามออกมาว่าวิกฤตไหน จี ดี พี ต้องถอยเท่าไหร่งานวิจัยต้องหายเท่าไหร่ หรือค่าเงินต้องหายเท่าไหร่ข้อมูลเหล่านี้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเคยเล่าให้ฟังแล้วนายพิธายังกล่าวต่อว่าขณะนี้เศรษฐกิจไม่ดีโตช้าจริงและการฟื้นฟูหลังจากผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังช้าและแย่มากเป็นอันดับท้ายๆของโลกแต่สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาโครงสร้างทั้งหมดไม่ใช่ว่าวิกฤตแล้วเศรษฐกิจหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตลาดหุ้นหายไปเกินครึ่งเหมือนตอนวิกฤตต้มยำกุ้งหรือค่าเงินบาทปรับเป็น ห้าสิบ บาทจาก ยี่สิบห้า บาทตอนนี้สถานการณ์ไม่เหมือนไม่เหมือนกันแล้วนะครับพอสถานการณ์ไม่เหมือนกันเราดันไปบอกว่าเหมือนกันเราจ่ายยาผิดทันทีนะคุณจะจ่ายยาผิดเพราะคุณวินิจฉัยอาการผิดตอนนี้เศรษฐกิจมันซึมและมันซึมยาวซึมยาวมาเป็นปีและซึมมาเป็นสิบปีแต่ปัญหาโครงสร้างในการส่งออกยังเหมือนเดิมเรื่องเกี่ยวกับภาคนะครับการผลิตก็ยังเหมือนเดิมนายพิธาได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับปีนี้งบประมาณล่าช้านะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่านะครับเมื่องบประมาณผ่านแล้วรัฐตั้งใจที่จะอัดโครงการที่เป็นประโยชน์ออกไปจริงๆไม่ใช่เพียงแค่สัมมนาหรือซื้อผ้าม่านนะครับมีการอัดฉีดลงทุนในโครงสร้างเข้าไปก็จะทำให้ จี ดี พี โตขึ้น ที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะชวนรัฐบาลหรือนายทักษิณด้วยคือเวลาวัดเศรษฐกิจถ้าวัดผิดก็จะเป็นเข็มทิศที่ผิดแต่ถ้าไปวัดแค่ จี ดี พี ว่าโตเท่าไหร่มันไม่ได้วัดความเหลื่อมล้ำจึงอยากจะขอให้ลองหาตัวชี้วัดเศรษฐกิจใหม่ๆในการดูแลเช่นการเพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจในตอนนี้เป็นอย่างไรหรือการวัดความร่ำรวยของประชาชน จี ดี พี ไม่ได้อยู่แค่ระดับประเทศ แต่ดูนะครับระดับในจังหวัดก็จะทำให้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้น เพราะเราเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการบริหารเศรษฐกิจแบบน้ำหยดอย่างที่เคยชินนะครับ แต่เป็นการบริหารเศรษฐกิจแบบรากขึ้นมานะครับ จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตและเท่าเทียม เมื่อถามว่าวิธีการในการแก้ไขเฉพาะหน้าที่รวดเร็วที่สุดที่จะเป็นทางออกให้กับประเทศก็คืออะไรนายพิธากล่าวว่าในตอนนี้ต้องลงรายละเอียดในเรื่องที่เปราะบางที่เกิดขึ้น เช่นเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน เรื่องสำคัญจะต้องเร่งผ่านงบประมาณให้เศรษฐกิจให้เศรษฐกิจเดินต่อ เรื่องของภาคการผลิตมีปัญหาโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการต้องหามาตรการที่ลดต้นทุนใน เอส เอ็ม อี ลดค่าไฟ ลดค่าวัตถุดิบ สามารถทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงเวทีโลกได้เรื่องของเกษตรต่างๆแม้ผลผลิตจากราคาสูงขึ้น แต่ต้องเข้าไปดูว่าเรามีผลผลิตพอหรือไม่บางเรื่องราคาลงขึ้นนะครับมาเพราะมีการแอบนำเข้าเช่นการนำเข้าปลากระพงจากมาเลเซียทำให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำดังนั้นจึงต้องมีหลายมาตรการเข้าไปแก้ไข แต่ที่สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีโรดแมปให้เห็นว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่คุณจะเข้าไปช่วยนะครับคนที่จะเข้าไปตรวจสอบต้องไปตรวจสอบใครแต่ขณะนี้ถ้าไม่มีอะไรนอกจากดิจิตอลวอลเล็ตก็จะเถียงกันในเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาภาพใหญ่กลายเป็นการโตกันไปโต้กันมานะครับมันไม่สามารถจะแนะนำอะไรได้มากกว่าที่ทำอยู่แต่ถ้ามีแผนอย่างชัดเจนก็น่าจะทำได้อันนี้คือเป็นนะครับการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธาริมเจริญรัตน์ซึ่งแน่นอนครับใครที่ฟังก็ต้องวิเคราะห์กันอีกทีว่ามันเป็นยังไงสมควรไหมอะไรยังไงแน่นอนครับว่ามันมีคนอยู่สองประเภทนะครับคนประเภทแรกก็คือฟังข้อมูลแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอีกอันหนึ่งก็คือว่าเกลียดแล้วนะครับไม่ชอบหน้าคนนี้แล้วไม่สนใจไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้นใครพูดอะไรก็ไม่ดีอันนี้ก็ว่ากันไปแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ ครับพรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะมาบอกว่าเนี่ยนะครับลงไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับประชาชนก็ทวงถามแต่ดิจิตอลวอลเล็ตว่าเมื่อไหร่จะแตกเมื่อไหร่ดิจิตอลวอลเล็ตจะได้เนี่ยประชาชนอยากได้ดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ขอเถียงพรรคเพื่อไทยเลยและผมไม่ขอเถียงคนของเพื่อไทยเลยและถ้านายกบอกว่าประชาชนอยากได้ดิจิตอลวอลเล็ตผมก็ไม่เถียงนะครับผมยอมรับครับว่าประชาชนอยากได้ดิจิตอลวอลเล็ตแต่คำว่าที่อยากได้ดิจิตอลวอลเล็ตประชาชนของประชาชนเกิดจากอะไร เกิดจากว่านายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นคนไปรับปากเขาเองใช่ไหมว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท พรรคเพื่อไทยเป็นคนไปนะครับหาเสียงเองเป็นคนไปตะโกนเองเป็นคนไปบอกเองเป็นคนไปรับปากเองเป็นคนให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเองใช่ไหมว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อคุณไปให้คำมั่นสัญญาเมื่อคุณไปบอกเขาและคุณไปบอกและสัญญาว่าจะให้นะครับสัญญาว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะทำให้เนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้ทำให้เขาก็ต้องมาทวงเป็นเรื่องปกติเขาก็ต้องมาถามเป็นเรื่องปกติเพราะคุณดันไปสัญญาเขาเองคุณไปรับปากเขาเองคุณไปบอกกับใครเขาเองอย่าลืมนะครับว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตประชาชนไม่ได้เป็นคนบอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทย คุณต้องทำนะถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณจะต้องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนนะประชาชนอยากให้คุณทำถ้าเป็นแบบนี้ ถึงเวลาแล้วเพื่อไทยไม่ทำนายกเศรษฐาไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับเพราะประชาชนคุณบอกแต่วันนี้นะครับนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยเป็นคนไปให้คำมั่นสัญญาเขาเขาเองเป็นคนไป หาเสียงเอาไว้เองเป็นคนไปบอกกับเขาไว้เองว่าจะให้แต่ถึงเวลาแล้วยังไม่ได้เขาก็ต้องมาทวงเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะรัฐบาลนี้มาจากนะครับรัฐบาลที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชน แล้วคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีเพราะจะเพราะจะทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองจะทำให้ปากท้องประชาชนดีขึ้นแล้วอะไรบ้างล่ะครับที่มันดีขึ้น ไม่ได้ดีขึ้นเลยแต่สิ่งที่มันเห็นได้ชัดและสิ่งที่มันปรากฏแล้ว และเป็นผลแล้วนั่นก็คือเป็นการที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆถูกต้องหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ